ว่าอย่างไงสามเณรดูดีๆนะ ก่อนที่จะขบจะฉันกะประมาณในการขบฉันของตัวเราเอง ทั้งพระทั้งเณรทั้งชีนั่นแหละทุกคนนั่นแหละ ทุกเรื่องเรื่องความอยากความอยากในอาหารนี้จะจะชัดเจน เพราะว่ากายของคนเราอยู่เนื่องด้วยอาหาร ตัววิญญาณในกายของเราเนี่ยจะเป็นตัวบงการ อันนั้นก็อยากอันนี้ก็อยาก ยิ่งกายหิวหิว ยิ่งมาฝึกใหม่ๆแต่ก่อนเราเป็นฆราวาสเราอาจจะไม่เคยสังเกตเคยวิเคราะห์ ถ้าเรามาสังเกต กายของเราหิวใจจะปรุงแต่งได้เร็วได้ไว อันโน้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยอันโน้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาในกิเลสมันบงการความอยากมันบงการ เอามาให้กาย ให้ควบคุมให้รู้จักระงับยับยั้ง แล้วก็ กะประมาณพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาหัดสังเกต คนเราขาดการสังเกต ไปสังเกตตั้งแต่ภายนอกกันเสียส่วนมากไม่เคยสังเกตวิญญาณของตัวเองว่าเกิดอย่างไร ความอยากนั่นแหละคือต้นตอของความทุกข์ ความอยากแล้วก็อยากเกิด การเกิด การเกิดของวิญญาณการปรุงการแต่ง ในหลักธรรมทั้งกุศลทั้งอกุศลท่านให้ละออกให้หมดเลย แล้วก็ให้เจริญกุศลด้วยปัญญาล้วนๆดูดีๆนะสมณเณร กะประมาณในการขบฉันของตัวเราเองสมณเณรนี่กะประมาณในการขบฉันได้เกือบหมดทุกองค์ทุกรูป แต่พระเราในแย่กว่าสมณเณรเหลือเยอะกว่าเด็ก ดูตัวโตมันกิเลสมันเยอะกว่ามันใหญ่กว่าก็ไม่รู้นะ พยายามอดเรื่องอาหารเรื่องเดียวนี่แหละ ความอยาก เรื่องอาหารเรื่องเดียวนี่แหละเราจะเห็นเยอะอีกมากมายความเกิดก็เกิดอยู่ตรงความอยากนั่นแหละ อยากคิดอยากมีอยากเป็นอยากโน่นอยากนี่ มันเริ่มก่อตัวตรงนี้ขอให้เรามีสติเข้าไปสังเกตสังเกตไม่ทันก็รู้จักควบคุมรู้จักดับรู้จักระงับยับยั้งเอาไว้ จนกว่าเพียงแค่สติกับใจควบคุมกันแค่นั้นเพียงแค่สองจุดสองส่วน ถ้าใจวิญญาณคลายออกจากขันธ์ห้าได้อีกก็แกงออกไปอีกก็เป็นเรื่องอะไรอีก ก็จะเห็นที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ขันธ์ห้าเป็นกองเป็นขันธ์ กองใครกองมันกองวิญญาณกองความคิด กองกิเลสกองรูป ส่วนรูปมีทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรอีกหูตาจมูกลิ้นกายเป็นทางผ่านส่งเรื่องวิญญาณ ซึ่งอยู่กลางหทัยกลางดวงใจของตัวเรา ส่วนมากก็ทำบุญอยู่ในภาพรวม ได้บุญอยู่ในภาพรวม แต่ก็ยังหลงบุญ ในหลักธรรมนี่แหละบุญก็ยังหลงอยู่ แต่ก็เป็น เป็นสิ่งที่ดี ในหลักธรรมท่านในละแต่ให้สร้างบุญสร้างกุศลแต่ไม่ให้ยึด สร้างเพื่อให้เกิดประโยชน์ก่อนที่จะ สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดประโยชน์ได้เราต้องแกงภายในของเราให้ละเอียดตัววิญญาณให้รับรู้ ถ้าไม่ถึงเวลาก็ มันก็แยกยากขายยากถ้าถึงเวลาการสร้างตบะบารมีให้เต็มเปี่ยม ความเสียสละเต็มเปี่ยมความอดทนอดกลั้นเต็มเปี่ยมการให้อภัยการเอาให้อโหสิกรรม จนกว่ารู้จักลักษณะของการเจริญสติให้ชัดเจน การควบคุมใจให้ชัดเจนจนกว่าใจของเราจะ แยกคลายได้แล้วก็หมั่นพร่ำสอนใจของเราให้รู้เห็นตามความเป็นจริงได้ เขาถึงจะเป็นอิสรภาพจากความคิดจากกิเลส จากการเกิด มองเห็นหนทางเดินว่าจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ดูดีๆนะสามเณร วันนี้ วันนี้ ทาง โยม ทาง เจ้าภาพท่านได้ นำรูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อขึ้นมา หล่อเสร็จตั้งแต่ปีกายนี้แหละ ทางโยมโกกับหมู่กับคณะก็จะได้พากันมามอบถวายให้ ก็ขอนิมนต์พระองค์ทุกรูปพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็แม่ชีหรือว่าฆราวาสญาติโยมอยากจะไปร่วมพิธี มอบถวายองค์หลวงพ่อก็อยู่ที่ศาลาธรรมจักรสวนมะลิวันนะ อยู่ที่สวนมะลิวันวันนี้แหละหลังจากฉันข้าวเสร็จก็ขอเชิญทุกคนทุกท่าน มีโอกาสก็ไปร่วมกัน ท่านได้ทำรูปเหมือนหล่อรูปเหมือนมาไว้ให้ ประดิษฐานที่ศาลาธรรมจักร หรือว่าสวนมะลิวัน กลางค่ำกลางคืนนี้เดินไปในสวนนี่หอมกลุ่มไปหมดเพราะว่าต้นชมนาทต้นกัลเวกต้นเล็บมือนางมีแต่ไม้ดอกไม้หอมไม้ประดับหอมเย็น ต่อไปจะได้เป็นแหล่งบุญใหญ่ของทุกคนในเมื่อต้นไม้ให้ความร่มรื่นปกคลุมไปหมดเดี๋ยวนี้ก็ต้นกัลปพฤกษ์ก็ออกดอกเต็มไปหลายต้น ถ้าออกดอกเต็มสวนนั้นจะสวยมากทีเดียว นี่แหละแรงกายแรงใจทุ่มเทของทุกคนมาช่วยกันหล่อหลอมสถานที่ให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ ความเป็นสิริมงคลอยู่ที่ไหนเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาย่อมจะหลั่งไหลมาเป็นธรรมดา หลั่งไหลมาในกองบุญกองกุศล แต่อยากจะดับทุกข์ได้ หลุดพ้นได้ก็ต้องเจริญสติเจริญปัญญาทำความเข้าใจทำความเห็นให้ถูกต้องอีก แล้วก็ละกิเลสให้หมดจดอีก ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคลตรงนี้บังคับกันไม่ได้ แต่การทำบุญให้ทานทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายมีแรงบุญแรงศรัทธาตรงนี้อยู่ แต่การเจริญสติเรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางรู้จักทำความเข้าใจมันสังเกตมันวิเคราะห์อยู่บ่อยๆสักวันหนึ่งก็คงจะเข้าใจสักวันหนึ่งก็คงจะเห็น เห็นจิตเห็นวิญญาณเห็นความบริสุทธิ์ของใจของเราเห็นการเกิดการดับ ถ้าเราตามดูตามรู้ตามเห็นทุกเรื่อง ใจของเรารู้เห็นความเป็นจริงแล้วก็หมั่นพร่ำสอนใจด้วยสติด้วยปัญญาของเรา ใจของเราก็จะสะอาดบริสุทธิ์ได้เร็วได้ไวยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ก็จะเป็นแค่เพียงอิริยาบถ ทุกเรื่องเลยนะในชีวิตของเราตาของเราทำหน้าที่ดูเราก็ห้ามไม่ได้หูทำหน้าที่ฟังเราก็ห้ามไม่ได้ ภาษาธรรมที่ท่านเรียกว่าสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟัง อันนี้เพียงแค่ ในระดับของสมมุติของรูปธรรมแต่ส่วนนามธรรมการเกิดการดับของวิญญาณ การเกิดการดับของขันธ์ห้าอันนี้มีกันทุกคน กิเลสหยาบกิเลสละเอียดมีกันทุกคนจะมีมากมีน้อย ถ้าเราหมั่นสังเกตหมั่นทำความเข้าใจบ่อยๆเราก็จะรู้จักอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรทรงเอาไว้ การดำเนินชีวิตอยู่กับโลกธรรมเราจะบริหารอย่างไรถึงจะมีความสุข อยู่กับสมมุติเคารพสมมุติ นั่นแหละหมดลมหายใจนั่นแหละเราถึงจะทิ้งสมมุติเพราะว่ากายของเราเป็นก้อนสมมุติ ปฏิบัติธรรมผลักไสสมมุติจะไม่เข้าใจในธรรม วิ่งหนีสมมุติก็จะไม่เข้าใจในธรรม ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องใจของเราต้องสะอาดสงบอยู่กลางโรงหนังกลางตลาดแม้แต่กายจะแตกจะดับก็ต้องให้สงบ สงบจากการเกิดสงบจากกิเลสสงบจากความยึดมั่นถือมั่น สงบด้วยสติด้วยปัญญาเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ทุกเรื่องในชีวิตเลยทีเดียว คนทั่วไปขาดการสังเกตการวิเคราะห์แม้แต่เรื่องการหายใจเข้าออกก็ รู้กันนิดๆหน่อยๆเพียงแค่สติรู้กาย ไอ้ใจเขาเกิดเกิดดับดับความคิดเขาเกิดเกิดดับดับอยู่เขาเกิดยังไงไปยังไงเรารู้เมื่อเขาเกิดแล้ว มันหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นอยู่ ที่มาฝึกหัดปฏิบัติก็ต้องขัดต้องเกลาต้องฝืนฝืนฝืนจน ใจของเราคลายออกตกกระแสธรรมชาติแล้วถึงจะไม่ได้ฝืน ฝืนพลิกจากสมมุติไปหาวิมุตติ ฝืนทำความเข้าใจช่วงใหม่ๆกิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาก็หาเหตุหาผลมาโต้แย้ง ทั้งตัววิญญาณก็หลอกตัวเองทั้งขันธ์ห้าก็หลอกใจ เราต้องเจริญสติเข้าไปชี้เหตุชี้ผลตาม ดูต้นเหตุเหตุผลให้ชัดเจนทุกเรื่อง จนกว่าวิญญาณของเราจะยอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละเขาถึงจะคลายความอยากแม้แต่นิดเดียวแม้แต่อยากในเรื่องอาหารที่ กายต้องการอยู่ทุกวันนี่แหละ จะทานมากทานน้อยก็อย่าให้ใจของเราเกิดกิเลสใจของเราเกิดความอยาก ดับความอยากได้ก่อนค่อยทานด้วยสติด้วยปัญญาทานด้วยเหตุด้วยผล เรื่องความอยากนี่แหละต้องจัดการ ยิ่งอายุน้อยๆกายก็ต้องการอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ความอยากก็เพิ่มเป็นทวีคูณ ก็ธรรมชาติของกายก็อาศัยอาหารอาศัย ขับข้าวอาศัยอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกาย เพื่อความเจริญเติบโตในหลักธรรมท่านให้ละความอยากละความหวัง แต่เปลี่ยนจากความอยากความหวังเป็นความต้องการสติปัญญา ไม่ให้ใจของเราเกิดความอยากเราจะเอาอะไรทำอะไรก็ให้ใจรับรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ถ้าคนเรารู้จักวิเคราะห์รู้จักสังเกตเราจะเห็นตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน จะไปเลือกกาลเลือกเวลาท่านถึงเรียกว่า อากาลิโกดูตัวเราได้ตลอดเวลา ไม่ใช่เอาเฉพาะเวลาไปนั่งไปเดินไปทำอันนั้นเป็นแค่เพียงเสี้ยว เป็นแค่เพียงนิดเดียวรากฐานก็ต้องแต่ตื่นขึ้นมา ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายอย่าไปผลักไสสมมุติ อยู่กับสมมุติเคารพสมมุติแต่ไม่ยึดติดสมมุติ ถ้าคนมีปัญญาก็จะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสงบความสุข นอกนั้นก็เป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบ เราจัดการภายในของเราเสร็จแล้วก็รับผิดชอบด้วย สติด้วยปัญญาอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์ใช้การเวลาที่ยังเหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ไกลประโยชน์ไกลเราต้องพยายามทำ อย่าทำเพื่อความเห็นแก่ตัว จงทำเพื่อประโยชน์ ของส่วนรวม ในสิ่งที่เราทำเราก็พลอยได้รับอานิสงส์ในสิ่งที่เราทำด้วย มหาชนก็พลอยได้รับอานิสงส์ในสิ่งที่พวกเราทำด้วย นั่นก็จัดการเรื่องของเราให้จบเสียก่อนแล้วก็บุญอานิสงส์ก็จะล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม จะเป็นธรรมชาติของเขาเอง ทุกเรื่องในชีวิตของเราความขยันหมั่นเพียรมีเต็มเปี่ยมหรือไม่ ความเสียสละมีเต็มเปี่ยมหรือไม่ความอ่อนน้อมถ่อมตน พวกนี้เป็นบารมีกันทั้งนั้น เป็นการสร้างสะสมบุญบารมีถ้าถึงเวลาแล้วเขาก็จะเต็มก็จะอิ่ม ถ้าคนเราไม่เคยให้เคยเอาออก ใจของเราก็ยากที่จะคลาย ถ้าเราให้เอาออกคลายออกคลายออกคลายออก เพราะว่า สภาพเดิมนั้นใจไม่มีอะไรเขาหลงเขาเกิดมา ลงไปธาตุของอารมณ์ธาตุของกิเลส เขาก่อร่างสร้างตัวปิดกั้นตัวของเขาเอาไว้หมดเลยทีเดียว เราถึงได้มาเจริญสติเข้าไป ชี้เหตุชี้ผลหาเหตุหาผลตามดูเหตุดูผลทั้งรูปทั้งนาม ทั้งการชำระสะสางท่านถึงบัญญัติเอาไว้แนวทางนี้ไปอย่างนี้มาอย่างนี้จะเกิดสิ่งนี้นี้ ก็จะเห็นชัดเจนหมดทุกเรื่อง ไม่ต้องไปถามไปแสวงหาที่ไหนเลยอยู่ที่กายกับใจของเรา นอกนั้นก็เป็นการสร้างบุญสร้างอานิสงส์ร่วมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์ยังประโยชน์ของสมมุติ ให้อยู่ในกองบุญกองกุศลไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่วหรือตกไปสู่ที่ต่ำอะไรที่เป็นอกุศลเราก็ละเสีย อะไรที่เป็นกุศลเราก็เจริญ นั่นแหละเขาเรียกว่าจัดระบบระเบียบของธรรมชาติของกายของวาจาของใจ แล้วก็จัดระบบระเบียบของธรรมชาติภายนอกให้น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรม บุญระดับสมมุติเราก็ทำให้เต็มเปี่ยม บุญภายในเราก็รู้จักตัวบุญ อย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา ทั้งพระทั้งชีก็ต้องพยายามเขี่ยวเข็นตัวเราเอง อย่าไปเกียจคร้านหลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟัง อยู่ทุกวัน เล่าของเก่าเรื่องเก่าของเก่า ซึ่งมีอยู่ในกายของเราหลวงพ่อจะพยายามชี้ให้เห็นเหตุเสียก่อน แล้วก็ให้รู้จักสร้างความรู้ตัวเราเจริญสติให้ต่อเนื่องให้ได้เสียก่อน อย่าไปนึกไปคิดเอาเลยเด็ดขาด ถ้าเรารู้ด้วยเห็นด้วยตามดูได้ด้วย หมดความสงสัยมีตั้งแต่จะละกิเลสให้มันหมดจดดับความเกิดให้มันจบ เอาเรื่องของเราให้จบ ก็จะล้นออกไปช่วยสังคมได้เอง เรื่องของเราก็ไม่จบมีแต่กระทับถมเข้ามา ภายนอกก็ทับถมเข้ามามันก็วุ่นวายกันก็ต้องพยายาม <coughs> นับว่าโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การที่ได้อัตภาพร่างกายของมนุษย์นี่ก็ยาก นี่มนุษย์เท่านั้นเนี่ยที่ รับธรรมะหรือหมั่นพร่ำสอนได้ พระพุทธองค์ท่านจึงได้เลือกเกิดมาเป็นมนุษย์ ในภพของมนุษย์มาตรัสรู้ แนวทางมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยาก ยากที่จะเข้าใจ บางทีสัตว์เดรัจฉานยังมีใจเป็นบุญมากกว่ามนุษย์ แต่การทำความเข้าใจการเดินปัญญาของเขาทำไม่ได้ ก็วิญญาณในโลกมนุษย์นี่มีมากมายมหาศาลกัน การทำบุญการ น้อมกายน้อมใจเข้ามาในกองบุญในกองกุศลก็เป็นสิ่งที่ดี อะไรที่เป็นอกุศลเราก็พยายามละเสีย คนทั่วไปนั้นเพียงแค่ควบคุมกายก็ได้ยากควบคุมใจก็ยาก ในส่วนลึกอีกขันธ์ห้าอีกมาปรุงแต่งใจอีกอวิชชาความไม่รู้ ความหลง สมมติภายนอกเราอาจจะว่าเราไม่หลงนอกจากบุคคลที่มาเจริญสติให้ต่อเนื่อง รู้ลักษณะของคำว่าปัจจุบันสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันให้ชัดเจน แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง รู้ลักษณะของใจรู้การแยกการคลายนั่นแหละ เพียงแค่สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้ได้เสียก่อนถึงจะรู้ว่าแต่ก่อนสติเรามีอยู่แต่เป็นสติของสมมุติของโลกียะ รู้จักผิดชอบชั่วดีระดับของสมมุติ แต่สติในหลักธรรมแล้วต้องสร้างต้องทำความเข้าใจ ชี้เหตุชี้ผลให้ใจออกคลายออกรับรู้ตามทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่อง แล้วการละการดับ ของเราต้องตามมาอีกการเจริญพรหมวิหารของเราด้วยสติด้วยปัญญาอีก ต้องเต็มเปี่ยม ถึงจะรู้จักวิธีดำเนินชีวิตให้ถูกต้องได้ ไม่อยากแก่ทุกข์ก็ต้องไม่ต้องเกิด ดับความเกิดในเมื่อเกิดมาแล้ว เราก็เขาเกิดมาด้วยความหลง หลงเกิดอยู่ในภพของมนุษย์เราต้องมาคลายมาแจงอยู่ในร่างกายของเราให้ชัดเจนซะก่อน ถึงจะอยู่ด้วยปัญญามีความสุข วันเดือนปีผ่านไปผ่านไปมีประโยชน์มากมาย ก็ต้องพยายามกันว่าไงสามเณรจำได้ไหม ระลึกได้ไหมพากันไปฝึกไปเดิน ไปฝึกที่สะพานสติเห็นว่าขาร่วงกันถลอกปกเปิก ระวังตาเนื้อก็มองไปที่อื่นก็ไม่ได้ใจก็คิดวอกแวกไปที่อื่นก็ไม่ได้ขาอะไรร่วง ต้องระวังอยู่กับสถานที่ระวังใจ เด็กนี้มีโอกาสมีบุญได้มาฝึกมาสร้างสะสมบุญเอาไว้ โตขึ้นไปเขาก็จะเดินปัญญาเข้าใจในการแยกรูปแยกนามเดินปัญญาได้โดยปริยาย เพราะว่าฐานบุญมาจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องมาก่อน แต่อุปสรรค ต่างๆต้องผ่านพ้นไปจนกว่าจะเจริญเติบโตได้รับการศึกษาได้รับการเรียน ทำความเข้าใจกับความหมาย ในกายของตัวเราความหมายของความคิดของอารมณ์ต่อไปก็จะเข้าใจ อานิสงส์ผลบุญในสิ่งที่มาทำตรงนี้แหละจะส่งผลให้ ช่วงนี้เดินปัญญาไม่ได้ แต่เป็นการสร้างตบะสร้างบารมีความขยันหมั่นเพียรความเสียสละความอดทน วาง ภาระหน้าที่ทางบ้านทางพ่อทางแม่ทางอะไรไม่ตัดความกังวลตรงจุดนั้นออกไปได้ถึงจะได้ไม่หมดก็เป็นการวางการคลาย อืมมารู้จักวิเคราะห์พิจารณาอยู่กับหมู่อยู่กับคณะ นี่แหละเขาเรียกว่าฝากทรัพย์ภายในไว้ให้เด็กไว้ให้ลูกให้หลาน แล้วก็มารู้จักแบ่งสรรปันส่วน รู้จักกับประมาณในการขบฉันของตัวเราเองไม่ให้ฉันด้วยความอยาก ถ้าอยากเราไม่ให้ฉันให้นั่งดู ไม่ให้ฉันด้วยความอยาก แต่วันสึกต้องให้น้ำหนักเพิ่มอีกสามกิโล ถึงจะได้สึก จำเอาไว้นะ ถ้าน้ำหนักไม่เพิ่มเนี่ยอยู่กับเจ้าคุณไปอีก ออกพรรษานะ จะมาเน้นตัวน้อยๆ ไม่ให้อยากแต่น้ำหนักต้องเพิ่ม มีอะไรแล้วก็ช่วยกันให้เป็นอานิสงส์ใหญ่เป็นแหล่งบุญใหญ่หลังจาก ทำทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นเรียบร้อยหลวงพ่อก็คงจะพา สมโภชตั้งโรงทานใหญ่ ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มามีความสุขกัน สมโภชพระบรมสารีริกธาตุ สมโภชฉลองใหญ่ <coughs> อ่ะตั้งใจรับพรกัน